สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เรามาคุยในเรื่องของอาตัวของ Money Management เนาะ นะครับซึ่งแน่นอนครับการให้แผนต่างๆของเราเนี่ยนะครับผมเราก็จะมีการทำตัวของ Money Management ร่วมด้วยนะครับผมเพื่อรักษานะครับเงินทุนนะครับของพี่ๆทุกท่านนะครับผม อ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาคุยกันก่อนนะครับผมซึ่งแน่นอนครับเราจะมีการ set up เนาะ นะครับ ผมเรียกการ set up นี้ว่าการ fix นะครับผมก็คือทำทุกอย่างเนี่ยให้เหมือนกันหมด นะครับแสดงว่าอะไรครับแสดงว่าเมื่อเราตัว fix ตัวของนะครับ risk reward เนาะนะครับอ่ะ นะครับเมื่อเรา fix ตัวของ risk reward นะครับผมแสดงว่าอะไรครับแสดงว่า นะครับตัวของสถิติที่มันออกมาเนี่ยนะครับผมมันก็จะมีโอกาสที่จะนะครับเป็น ไปเหมือนกันหมดนะครับผมอ่ะนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับเราเทียบบันไดยางโดยเราใช้พอร์ต หนึ่งหมื่น ดอลลาร์เนาะนะครับผมแสดงว่าสเกลเนี่ยนะครับผมก็จะต่ำลงมานะครับต่ำลงมาจากอะไรจากตัวของ หนึ่งหมื่น ดอลลาร์เนาะ นะครับผมดังนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าเป็น หนึ่งพัน ดอลลาร์ก็อาจจะออก ศูนย์จุดศูนย์ อ่า ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับถ้าเป็น หนึ่งหมื่น ดอลลาร์ก็เริ่มที่หนึ่งหลอต นะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับแสดงว่าเรา fix อะไรบ้างนะเรามาดูกันนะครับผมเรา fix ตัวของอะไรครับเรา fix ตัวของอ่ะตัวของ risk ก่อนนะครับผมอันดับแรกเนาะ นะครับเสร็จแล้วเนี่ยนะครับผม risk reward เนี่ยนะครับ หนึ่ง อาร์ นะครับ อาร์ อาร์ เนาะนะครับผม หนึ่ง อาร์ นะครับเท่ากับอะไรเท่ากับ สามร้อยถึงสี่ร้อย point นะครับผมส่วนใหญ่ก็จะเป็น สามร้อย point เนาะ นะครับผมดังนั้นเนี่ยนะครับแสดงว่าถ้าพูดถึงตัวของ หนึ่งต่อสอง กับ หนึ่งต่อสี่ ถูกไหมครับอ่าฝั่งซ้ายเนาะนะครับผม หนึ่งต่อสอง หนึ่งต่อสี่ นะครับสองตัวนี้นะครับผมแสดงว่าอะไรครับแสดงว่าการที่ราคาเนี่ยนะครับผมจะไปยังจุดใดจุดหนึ่งนะครับต้องมีการนะครับขึ้นหรือลงนะครับไม่เกินตัวของอะไรครับหกร้อยนะครับถึง หนึ่งพันสองร้อย ละกันนะครับเราเทียบแบบนี้นะครับจุดละกัน นะครับดังนั้นเลยครับดังนั้นเรา fix ไว้ที่ หนึ่งต่อสอง กับ หนึ่งต่อสี่ ก่อนนะครับโดยประมาณ นะครับผมดังนั้นครับอ่ะ ก่อนที่เราจะไปดูตัวของวิธีการเนาะนะครับ อ่ะเรา disclaim กันก่อนแล้วกันก็คือเราไม่ใช่การแนะนำการลงทุนเนาะนะครับผม Money Management นะครับ ช่วยในการอะไรครับช่วยในการรักษาเงินทุนนั่นเองนะครับเรามีการวางความเสี่ยงชัดเจนเสมอเนาะนะครับอ่ะเริ่มจากคำศัพท์ก่อนแล้วกันนะครับผมคำศัพท์นะครับที่เราเจอเนาะนะครับผมก็คือ เอ็ม เอ็ม อ่า เอ็ม เอ็ม เนี่ยนะครับอาจจะไม่ได้เปิดเต็มนะครับหรือจะเปิดเต็มก็ได้แล้วแต่ นะครับอันนี้เป็น optional นะครับผมแต่ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับก็เปิดเต็มด้วยก็ดีนะครับผมส่วนคำว่าเบาเนี่ยนะครับอาจจะเป็นไม้เติมนะครับจากจากไม้หลักอ่ะไม้หลักคืออะไรไม้หลักคือไม้ที่อาจจะบวกไป หนึ่งพัน ถึง สองพัน แล้วนะครับผมอ่ะอันนี้ก็อาจจะมีการเติมเพิ่มได้นะครับเพื่อรักษาตัวของ buffer นะครับผมอ่า buffer คืออะไร buffer คือนะครับผมตัวของอ่า ผลประกอบการที่เราได้ก่อนหน้านี้เนาะ นะครับแล้วก็แน่นอนครับ นะฮะเราสามารถไป take ตัวของ risk ได้ก็คือ take ความเสี่ยงได้เนาะ นะครับผมอ่า นะฮะดังนั้นเนี่ยตัวของแผนต่างๆที่มันเกิดขึ้นมานะครับเราก็ต้องพิจารณานะครับผมอ่านะครับดังนั้นเนี่ยเมื่อเรามีการ execute ถูกไหมครับนะฮะ เราจะทำกันแบบนี้ครับ ก็คือเมื่อราคาเนี่ยขึ้นไปมากกว่า สอง อาร์ แล้วกันนะครับผมอ่าหรือ หกร้อย point นะครับ ให้พิจารณาปิดออเดอร์ครึ่งหนึ่งนะครับ ตรงนี้สำคัญมากนะครับผมคำถามคือแล้วไม่ปิดได้ไหมล่ะ ได้ครับนะครับผมไม่ปิดก็ได้นะครับ แต่เราก็ต้องทำแบบที่สองครับ ก็คือเลือกระหว่างตั้ง เอส แอล ไว้ที่เดิมนะครับ ก็หรือว่าจะยอมนะครับ หรือจะเลื่อน เอส แอล มาที่หน้าทุนหรือขยับมาครึ่งหนึ่งก็ได้นะครับ เพื่อลดตัวของอะไรครับ ลดตัวของความเสี่ยงนะครับ หรือตัวของ risk นั่นเองนะครับ ลดตัวของความเสี่ยงนั่นเองนะครับผมหรือถ้าเราแบ่งปิดแล้วครึ่งหนึ่งถูกไหมนะครับอ่านะครับ อย่างน้อยนะครับผมถ้าเราเกิดทำอะไรสักอย่างหนึ่งใน สอง อันนี้นะครับ ผมใน หนึ่ง สอง อันนี้นะครับ โอกาสที่เราจะนะครับ risk เราจะน้อยลงได้ไหมได้ครับ เราก็จะมีตัวของ buffer นั่นเองเห็นไหมครับ นี่คือวิธีการนะครับ ผมแสดงว่าอะไรครับ เรารักษาอะไร รักษาทุนเป็นอันดับแรกก่อนนะครับ ผมรักษาทุนนะครับ ผมเห็นไหมครับนะฮะแสดงว่าอะไรครับ ถ้าราคาเนี่ยนะครับ มันเกิดอะไรก็ตามแต่ใน สอง อันนี้เนาะนะครับผม ให้รอเท่านั้นนะเมื่อราคามาแตะตัวของ เอส แอล เนาะนะครับให้รอเท่านั้นรอคืออะไรครับ รอชุดใหม่นะครับ รอแผนใหม่นะครับ ตรงนี้คือสิ่งสำคัญมากๆนะครับ ในการเข้าออเดอร์ต่างๆนะครับ ผมในการพิจารณาเนาะนะครับผมอ่าแน่นอนครับ แสดงว่าอะไรครับ แสดงว่านี่คือวิธีการของเรานั่นเองนะครับคำถามคือแล้วเราจะเปิดเบิ้ลได้ไหมคำตอบคือมันมันทำได้หมดแหละครับ แต่แค่อะไรครับ แต่แค่ตรงนี้มันมีตัวของการ fix นะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อให้เราเนี่ยนะครับ สามารถอะไรครับ สามารถนะครับ บริหารตัวของความเสี่ยงและ Money Management ได้นะครับผมอ่านะฮะอ่ะเราไปดูกราฟกันนะครับ เราไปดูกราฟกันเนาะนะครับผมเราไปดูกราฟกันนะครับ ผมวางความเสี่ยงไว้แล้วนะครับ ผมให้เราเห็นชัดเจนมากๆนะครับ ถ้าเราไปเข้าไปใน time frame ห้า นาทีเราจะเห็นได้ชัดนะครับผมอ่ะอันนี้ก็จะเป็นตัวของแผนนะครับ ของสัปดาห์สองสัปดาห์ที่แล้วนะครับสองสัปดาห์ที่แล้วเนาะนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแผนของสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ผมสัปดาห์ช่วงวันศุกร์เนาะนะครับ ผมให้สังเกตแบบนี้แล้วกันนะครับ ผมนะฮะสังเกตแบบนี้แล้วกันนะครับ อันนี้ก็คือถ้าสมมุติว่านะครับ ผมเรานะครับ execute order ที่นะครับ demand ชุดนี้เนาะนะครับ สี่สิบห้า นะครับ ผมเรา cut ที่ประมาณ สี่สิบสอง นะครับ ราคาเนี่ยนะครับวิ่งขึ้นไปที่ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง นะครับ ตอนนี้ก็ก็ consider เป็นเท่าไหร่ เป็น สอง อาร์ นะครับผมหรือ หกร้อย point นั่นเองนะครับคำถามคือแล้วเราทำอะไรต่อนะครับเราจะวางแบบนี้ก็ได้ครับ สุดท้ายแล้วมันก็มีโอกาสกลับมาที่เดิมไปนะครับ ไม่ผิดนะครับ ผมเด้งขึ้นไปไม่ผิดนะนะครับ แต่อะไรครับ แต่แน่นอนครับ ถ้าเรานะครับมีการแบ่งปิดเนาะนะครับ ผมโอกาสที่จะนะครับกลับมานะครับ กลับมาที่ตัวของ เอส แอล มีน้อยลงไหมนะครับ ก็มีความเป็นไปได้แต่อะไรครับ แต่ เราจะใช้ความเสี่ยงหรือว่าน้อยกว่านั่นเองนะครับ มันจะเกิดความเสี่ยงน้อยกว่านั่นเองนะครับผมอ่าสมมติเราแบ่งไปแล้วนะครับ ราคาก็อยู่ที่ตรงนี้นะครับ เราขยับ เอส แอล มาตรงนี้เนาะนะครับที่ตูดนะครับผมและแน่นอนครับ ตรงนี้เราเติมเข้าไปถูกไหมเติมเข้าไปนะครับสมมติเราเติมเข้าไปที่ สี่สิบเจ็ด นะครับ ขึ้นไป ห้าสิบสอง นะครับอ่าสี่สิบเจ็ด ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม นะครับ ก็ consider เป็นอะไร เป็น สอง อาร์ เช่นกัน เราเก็บแล้วนะครับ เรามี buffer อยู่ที่ สอง อาร์ นะครับพอเรามี buffer อยู่ที่ สอง อาร์ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเมื่อไหร่ก็ตามนะครับผมเราก็ขยับ เอส แอล มาที่ก้นแบบนี้นะครับ แล้วราคาเนี่ยกลับมาโดนออเดอร์หายหมดนะครับ หายหมดนะครับคำถามคือเกิดอะไรขึ้นทีนี้นะครับ แสดงว่าเราใช้กรณีที่สามครับคือรอเห็นไหมครับ แสดงว่าอะไรครับ แสดงว่าเราไม่มีชุดความเสี่ยงที่เราต้องไปเสี่ยงตรงนี้นะครับ เราไม่รู้หรอกว่ามันจะขึ้นมันจะลงไปถึงไหนนะครับ แต่ถ้ามี sell ก็โอเค แต่แน่นอนครับ ตรงนี้เรามี buffer ถูกไหมครับ แสดงว่าถ้าเราไป buy ชุดหนึ่งตรงนี้ เอส แอล สามร้อยถูกไหม หนึ่ง อาร์ แสดงว่าเราเสียแค่ลบ หนึ่ง อาร์ แค่นี้เองเสียเข้าอีกไหมครับลบ หนึ่ง อาร์ เช่นกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวของการบริหารความเสี่ยงเนาะนะครับผมแน่นอนครับตรงนี้นะครับ อันนี้นะครับเอาเรื่องต่างๆเนี่ยแล้วแต่นะครับการพิจารณาเนาะนะครับผมแล้วก็เราไม่ได้ชี้นำนะครับการลงทุนนะครับ ผมตรงนี้สำคัญมากๆนะครับ ทุกอย่างมัน based on ความเสี่ยงนะครับ ทุกคนนะครับผมมีการ execute order นะครับ เท่ากับตัวของความเสี่ยงที่รับได้เนาะนะครับผมตรงนี้สำคัญมากๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นนะครับตัวของนะครับการบริหารความเสี่ยงเนาะนะครับนะครับ ในห้องของเรานั่นเองนะครับผมความความเสี่ยงในห้องของเรานะครับ ผมก็นะครับทำตามนี้แล้วกันนะครับ ซึ่งแน่นอนครับเรารักษาทุนเป็นหลักนะครับ ขอบคุณพี่ทุกท่านด้วยนะครับผมแล้วเจอกันนะครับ